นี่ผมมาให้อาหารปลานะครับ มีที่ให้อาหารปลาด้วยครับ
อืม
Saturday morning,
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่องซันทีวีนะครับวันนี้ช่องซันทีวีก็จะพาไปที่วัดจุกเชิญนะคะ ไปชมกันเลยครับ นี่ผมมาให้อาหารปลานะครับมีที่ให้อาหารปลาด้วยครับ
อืม
ตอนนี้กำลังเดินไปไหว้พระกันครับ รอบรอบวัดมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยครับ ถึงแล้วครับ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย